ไปกันต่อไปกันต่อกันแล้วกันครับสำหรับสีแฟนคืนฟังลำกับน้ำมูโตเกียวมิวสิคครับ ขอเสียงคนดีแฟนมาเที่ยวแน่เลย เยอะฮึฮึฮึมา
ตอนบอกที่แรกก็ว่าโสดอยู่มาเนี่ยหนีเพียงมาเที่ยวมาสั่นว่า
สงสัยขีดตัวหมอลำผู้ใดผม
ตัวหมอลำคักๆเนี่ย
โอ้ยนอนางเบิดบังแล้วบ่ยังแนวพอกำไปบ่ได้สักสับอดีใจไปซะเฮ็ดคักหายคักหายคักคักคักหายอายยังน้ำหาหมาฟังลำน้ำกัดละรอยหันหลังจอยเป็นให้แป้วในใจไข่ป่วยจังแม่นสวยจังแม่นสวยสวยแต่นอตอนนี้ตอนนี้สับห่างซ้ายทำลายรักเราปีผลคนนอกคนมารู้ตนกันเลยหากลงไปคบคนไม่เจอตั้งที่ไม่เคยเปลี่ยนใจกันสักทีแฟนหนีอยู่นานให้บ้านเพิ่นซาว่าเขีย ผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นนั้นเป็นน้ำเอียงจังกานี้อายคำหน่อยบ่เคยปล่อยคู่เข็นน้องเห็นนี้พี่ก็ยังรับได้สักแขนจะตัดย้อนให้มาสักขาจะตัดย้อนให้ไก่นี้ผู้นี้ไปน้ำผู้ใดห้องให้จนสั้นทั้งวันทั้งคืน ยืนแข่งคือแล้วหน้าแล้วหลังมือร่างขาลอยปวดในหัวตกต่ำต่ำต่อยมาเย็นใจอ่อนแอสุขสตาสาและนอกกันแจงกันกันแจกแจกเนื้อหัวอับปังนี้กันไปก็ทั้งอาสังเป็นกับเอ้ย เจ็บระบมช้ำตรงเหมือนคมมีดฟันผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไฉนพอมาฟังลำนี้ไปเฉยๆกับเธอน้ำไม่ว่าอะไรมันเหมือนเคยถูกคนเย้ยใจหดหูหูตามืดมัว เสียหัวใจเสียใจยอมยอมปันนอนแกนขอได้บ่อย่าเสียแฟนคนที่หักเขาฟ้าเขาฟ้ามันหายหน้าโมโหซาจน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 ผู้จนจนคนโง่ก็นี่ขืนมาดีกันสาบ่ว่าเลยทางอายบ่ว่าเลยทางอาย โยกผู้สาวหนาเวทีโยกเย้ ไปกันต่อกับน้องสกายโตเกียวมิวสิคครับ
สารต่อจังนี้แล้วกันครับผม เอาขอเสียงคนมามีผัวมีเมียแน่เร็ว ฟังทางขวาเสียหลายก็เป็นพิเศษ ฟังทางซ้ายนี่สิหนีผัวหนีเมียมาเที่ยว โอ้ยเด้อนางความคนเอาวนมาหาหมองน้องจะเมียเจ้าของเที่ยวจ้องเมียเพิ่นละนักเอ้ยจะโมสูงจะเทินจะเมินอายไปสั่งใจก็ตั้งอารมณ์มักก็เขียวโอ้ยเมียเขาคนใจเสียใจมาใจขอรวงสมใจกันที่กันเห่ามักแน่ละนักเอ้ยพอเจ้ามีก็แค่มาแค่เจ้าสั่งตามพออาจหามละกันลงตั้งใจโอ้ยตามใจน่าสมน้ำแม่นไฟหัวบอลตอนมาใดเดี๋ยวเมียทั้งพีละนักเอ้ยแม่จะไปละมีอยู่ทางกับเจ้าใดมาบอนตะเบนอนแล้วหลวงสิของความตนไปก็ว่าพ่อจะแล้วขอเป็นเกี่ยวในหัวใจจักบางยังกระสังเอาไปนอนแนวกลางไปบอนไว้แม่คุณบนป่าไม้ถือว่ามีกรรมการกระทำของตัวที่รับเอาคนเกียงพอเพียงไอ้โอ้ยสมใจน้ำแน่มักเมียเขาเอาบ่ต้องเมาต่อแก่มาข้างข้างฟังขอมาไอ้กระเจ้าเป็นผู้ของถึงเจ้ามีบ้องสิคอยความดวงแดง จ้องละคอยหาไปแล้วอาบอกเผยก็ละเสียไปอาคักแน่รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ก่อนที่แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินก่อนที่แม่ก็ลอยอยู่ลอยกิน ไปยังไหนเนาะวันนี้ไปยังไหน แม่นสิดินละปีนไปพงอับเดียบาดูคนงามขยางมันก็มียานเกิดมานานมาเคยอันเป็นคู่พากันติดดูละหมดแล้วทำแดงสมบ่มีดอกอีกไก่เฮียงจะไปยานแบบใดพอแต่ละมีหักเขาสองพันสิลองทำธุรกิจว่าพวกเขาใจบ่เอายามาเผยทั้งไอ้เสียคนเดืออุ่นโลกยังหมุนภาษาคนกลมในหัวใจบินแดนทางบอดอาหังละบ่ยาบางบางที่เสียอาสาหลับลาเอากลางมาเลียงไอ้ก็เถียงป้าป๋าเมียคนเขาเสียเอามาตืมลานนางเอ้ยอย่าทำซึมน่าเศร้ามาใจเจ้าแน่นอนเป็นกุศลละครับที่คุณไผ่บนเมียไผ่เด่นอ่อนเสียเราเจ้าผู้สวยผู้เมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบ่งลงมาแข้งขอแต่เด้อจะบอกว่าผมดีมากลายใจกี่ลายกี่ลายนะลงมาเมียเขาบอกพอเศร้าขอบางละครับใจเสียหมดยังหมดเสียหมดยังหมดเสียหมด
แม่นเมียผู้ใดเนาะสุดดำน่ะเนาะ แม่นกินเบียร์ยี่ห้ออย่างเนาะสมมวลก็มูแค่นี้
ไอ้เต้าเมียเขาไอ้เต้าเมียเขา เฮ้ย
เยอะ
อยู่ทั้งหลังกันเห็นบ่อยู่ทั้งหลังกันเห็นบ่ ผู้ข้างหลังเหลียวเห็นบ่เหรอ
ผมอยู่ใต้ห่มขามสัน
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือสวยๆจักบาทได้แล้ว สาธุเด้อผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยสุขุสุขคนเด้อนะครับผมโตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่นกันสุขุสุขคนกันละกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเมื่อนี้ถือว่าบุญไลสายใหญ่บุญไลสายเจ้านะครับมาหอดมาจอดมาถึงได้มาพอกันซะเด้
ป๊า ดมานี่
เป็นจังได
คนแบบ800,000
<laughs>
ให้ว่าแบบ800,000ซะเถอะตั้งแต่อันขี่รถเขามานี่กับเขามาบ่ได้แล้วคนหลายแห้งพี่น้อง
ครับ แม่นบอน้องสแตม
พี่น้องมาถาเฮาหลายแห้งค่ะมือนี้ค่ะโอ้ยดีอกดีใจค่ะพี่น้องมือนี้
ครับ ครับผมพี่น้องให้การต้อนรับแบบอุ่นหนาฟ้าข้างแห้งอุ่นจนสีบ่มีหมองทางยางบุละพี่น้องนะครับ
ค่ะ เอาใส่ขอเสียงคนฮักโตเกียวมิวสิกดังๆหน่อยค่ะ โอ้
ขนลุกบักคัก
เป็นหยังเจ้าเป็นหยัง
<laughs> คอยขนลุก
เป็นหยัง
ขนลุกอ่อนซ่อนความมักแพงความเมตตาจากพี่น้องซะเนี่ย
โอ้ย นึกว่าแต่ขนลุกแนวอื่นสนอกว่าคุณพี่ข่อยเห็นอยู่ได้วางแรงอ่ะนะสามเทีย
เป็นอย่างไง
กินกาแฟนาริตะไงคะ
ว้าย
โอ้ยถ่ายอินเก่งเหมือนกันนะเรานะ
ออกขายตัวเนาะป้าป๋าเราสิเด็กให้คืนเงินเดือนไหนเนาะ
เออ